สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในที่สุดผลการจับฉลาก ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าไทยเราอยู่สาย เอ ร่วมกับเจ้าภาพซาอุ อุซเบกิสถาน แล้วก็จีน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพูดถึงโอกาสในการเข้ารอบของไทย ว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับจุดแข็งจุดอ่อนของคู่ต่อสู้แล้วนะครับ เราจะมีโอกาสเข้ารอบมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นต้องบอกว่าในการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม และทีมที่จะได้ไปเตะในรายการชิงแชมป์โลก เขาจะเอาแค่ที่ หนึ่ง และที่ สอง ของแต่ละกลุ่มเท่านั้น ไม่มีการเอาอันดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าไม่ติดเป็นที่ หนึ่ง ที่ สอง ของแต่ละกลุ่ม ก็จะอดไปเตะนะครับ ทั้งในรอบน็อกเอาท์และไปต่อในรายการชิงแชมป์โลก ซึ่งเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปทีละแมตช์เลยนะครับ ซึ่งในแมตช์แรกเนี่ยเราจะเจอกับอุซเบกิสถาน ผลงานในรอบคัดเลือกของอุซเบกิสถานนะครับ เขาชนะรวดมาทั้ง สาม นัด นัดแรกชนะปาเลสไตน์มา สามศูนย์ นัดที่ สอง ชนะไต้หวัน หนึ่งศูนย์ และนัดที่ สาม ชนะอิรัก หนึ่งศูนย์ คือว่าเนื่องจากนะฮะเทปย้อนหลังของอุซเบกิสถานแบบเต็มเกมนะครับ ไม่มีให้ดูเลย เจอแต่ไฮไลท์ประปรายนะฮะ แต่ก็พอจะประมาณการได้ครับว่าอุซเบชุด ยู สิบเจ็ด รอบนี้มีสไตล์การเล่นประมาณไหน สรุปอุซเบชุดนี้นะครับก็จะเหมือนกับอุซเบชุดใหญ่เลย นั่นก็คือมีเกมบุกที่เป็นสไตล์เร็วแรงคล่อง ผู้เล่นเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีครับ โดยเฉพาะกองหน้าเบอร์เก้ายังมีลูกสูงใหญ่ ทำให้มิติในเกมบุกของอุซเบชุดนี้นะครับ มันจะมีลูกโหม่งด้วย อันนี้คือนอกเหนือจากเกมจ่ายทะลุช่องที่แม่น หรือว่าจังหวะโยกหลอกที่พลิ้วแล้วนะฮะ แต่จุดอ่อนก็คือการจบสกอร์ครับ ซึ่งจะเห็นได้จากสกอร์ในรอบคัดเลือกนะครับ ที่ชนะปาเลสไตน์มาแค่ สาม ลูก ชนะไต้หวันและอิรักมาแค่ลูกเดียว ซึ่งในแมตช์ที่เจอกับไต้หวันเนี่ย อุซเบยิงทิ้งยิงขว้างค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าในเกมที่ไทยจะเจอกับอุซเบนะครับ เราน่าจะได้เห็นเกมบุกที่โคตรมันจากทั้งสองทีม และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องวัดว่าใครจะจบคมกว่ากัน คือรูปเกมโดยรวมนะครับ ผมคิดว่าอุซเบเนี่ยจะดูเหนือกว่าไทยแน่นอน และโอกาสที่อุซเบจะชนะส่วนตัวนะครับ ผมให้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันนั้นนะครับ เทคนิคของเรามาดี และน้องๆของเราเล่นดีเนี่ย โอกาสที่เราจะมีแต้มนะครับ มันก็ค่อนข้างสูง เพราะว่าเกมรับของอุซเบเนี่ย มันก็ใช่ว่าจะเหนียวอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยก็มีลุ้นได้ทั้ง หนึ่ง แต้มและ สาม แต้ม แต่โดยรวมก็คือเรายังเป็นรองอุซเบนะครับ อันนี้ต้องทำใจไว้เลย มาต่อกันที่แมตช์ที่สองครับ แมตช์ที่สองเนี่ยเราจะเจอกับเจ้าภาพซาอุ ซึ่งต้องบอกเลยว่าซาอุชุด ยู สิบเจ็ด ชุดนี้นะครับ แทบไม่มีข้อมูลอะไรออกมาเลย เพราะว่าซาอุชุดนี้เนี่ยเขาไม่ได้แข่งขันในรอบคัดเลือกนะฮะ รู้เพียงแต่ว่าเมื่อเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ พวกเขาเนี่ยมีแมตช์อุ่นเครื่อง สอง แมตช์ ในแมตช์ที่เจอกับโมร็อกโก ยู สิบเจ็ด นะครับ พวกเขาแพ้ไป สี่ศูนย์ ส่วนในแมตช์ที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ ยู สิบเจ็ด นะครับ พวกเขาแพ้ไป ห้าสอง ผมก็เลยประมาณการว่าซาอุชุดนี้นะครับ เราเนี่ยมีลุ้นได้ทั้ง สาม หน้า ก็คือชนะเสมอแพ้ คือผู้เล่นซาอุเนี่ยจะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าเราแน่นอน แต่ความหนานะครับไม่น่าจะเยอะ ส่วนเรื่องเท้าตะขอมีแน่ ลูกโดงเราโดนบอมใส่แน่ แต่ผมคิดว่าเกมรับของซาอุชุดนี้นะครับอาจจะมีปัญหาเมื่อเจอกับผู้เล่นที่มีความเร็ว ถ้าเกิดว่าเราเจอวิธีเจาะเข้าทำได้นะครับ มันก็มีลุ้น ฉะนั้นในเบื้องต้น ผมคิดว่าเราจะเป็นรองซาอุอยู่สองอย่าง นั่นก็คือส่วนสูงกับกรรมการ คือไอ้ลูกนอนลงไปชักดิ้นชักงอเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราไม่เสียฟาวล์แถวเขตอันตราย ผมคิดว่ายิ่งเวลาผ่านไปนะครับซาอุเนี่ยก็จะยิ่งกดดันตัวเอง และผมไม่คิดว่าแนวรับของซาอุเนี่ยจะเร็วพอที่จะหยุดเกมบุกของเรา ฉะนั้นรูปเกมที่จะออกมานะครับ ผมคิดว่าเรามีลุ้นแน่นอนในจังหวะเกมโต้ และผมคิดว่าเราอาจมีลุ้นได้แต้ม ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มหรือสามแต้ม เว้นเสียแต่ว่าเราจะโดนโกงแบบน่าเกลียด ซึ่งผมคิดว่าแมตช์ที่เราจะเจอกับซาอุนี่แหละ ที่เรานะครับอาจจะพอมีภาพหน่อย ส่วนในแมตช์สุดท้ายนะครับเราจะเจอกับจีน ผลงานของจีนในรอบคัดเลือกนะฮะ พวกเขามีสิบแต้มเท่ากับเกาหลีใต้ แต่ลูกได้เสียเนี่ยน้อยกว่า เลยเข้ารอบมาในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุด ผลงานของจีนในรอบคัดเลือกทั้งสี่นัดนะครับ นัดแรกชนะบาเรน สองศูนย์ นัดที่สองถล่มภูฏาน หกศูนย์ นัดที่สามถล่มมาลดีฟ เก้าศูนย์ และนัดสุดท้ายเสมอกับเกาหลีใต้ สองสอง ซึ่งจากการที่นั่งดูฟอร์มย้อนหลังนะครับ จีนชุดนี้เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องเกมรับและการครองบอล ก็คือในแผงแนวรับนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะมีส่วนสูงที่ดี และมีร่างกายที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมาก คือขนาดเกาหลีใต้นะครับยังเบียดแทบไม่ชนะ ทีนี้เมื่อบวกกับแท็กติกของโค้ชนะครับ ซึ่งเขาวางแผนให้เกมรับของจีนเนี่ยมีการสอดซ้อนที่ดี มันเลยทำให้จีนชุดนี้นะครับสามารถหยุดเกมบุกของคู่ต่อสู้ได้ดี ผมยกตัวอย่างในแมตช์ที่จีนเจอกับบาเรนนะครับ คือในแมตช์ที่เจอกับบาเรนเนี่ยจีนได้ประตูออกนำเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่สองแต่กลายเป็นว่าบาเรนแทบจะเปิดเกมบุกใส่จีนไม่ได้เลย เพราะว่าเวลาที่บาเรนจะเซตบอลขึ้นหน้านะครับ จะโดนผู้เล่นจีนเนี่ยเบียดแย่งตัดจังหวะได้เกือบหมด ก็คือเกมรุกของบาเรนเนี่ยแทบไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับจีนเลย เช่นเดียวกันกับแมตช์ที่จีนเจอกับเกาหลีครับ ขนาดเกาหลีนะฮะที่ขึ้นชื่อเรื่องของมีสภาพร่างกายดีๆเนี่ยก็ยังเบียดชนะเกมรับของจีนแทบไม่ได้ คือเวลาที่เกาหลีจะเซตบอลเข้าแดนจีนนะครับ ผู้เล่นจีนเนี่ยก็จะเข้าบีบเร็ว และใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านะครับในการเบียดแย่ง หรือไม่ก็อ่านจังหวะในการตัดบอลทำให้เกาหลีเนี่ยไม่สามารถต่อบอลหรือว่าลากไปจนสุดเส้นได้ ส่วนลูกวางยาวนะครับก็โดนแผง back four ของจีนเนี่ยเก็บกินได้หมด ซึ่งสองลูกที่เกาหลีตีเสมอจีนได้นะครับไม่ได้มาจากลูก open play ด้วย อาจจะเรียกได้ว่าเกาหลีนะครับมีโชคช่วยนิดๆด้วยซ้ำเพราะอย่างลูกแรกนะครับที่เกาหลียิงได้เนี่ยก็มาจากจังหวะลูก set piece และเป็นจังหวะการเข้าซ้ำของลูกที่มันขลุกขลิกหน้าโกลนะครับส่วนลูกที่สองเกาหลีได้มาจากจุดโทษช่วงท้ายเกมทำให้เกาหลีตีเสมอจีน สองสอง และรอดการแพ้ไปแบบหวุดหวิด และนี่ก็คือจุดเด่นของจีนชุดนี้นะครับนั่นก็คือมีแนวรับที่มีการสอดซ้อนที่ดีและมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งและพวกเขาเนี่ยกล้าที่จะครองบอลด้วยนะครับแบบไม่กลัวเพรสซิ่งแต่ในทางกลับกันครับจุดอ่อนของจีนชุดนี้ก็คือเกมรุกคือพวกเขาเนี่ยแทบไม่มีมิติในเกมรุกที่หลากหลายเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการโยนตัดแนวหลังก็คือโยนไปแถวเส้นเขตโทษแล้วให้กองหน้าเนี่ยไปชิงความได้เปรียบเอาเองพูดง่ายๆครับมิติในเกมบุกของจีนเนี่ยยังเป็นสไตล์โบราณแต่เกมรุกในส่วนของภาคพื้นนะครับก็ยังพอมีผู้เล่นที่โดดเด่นนั่นก็คือเบอร์สิบที่มีชื่อว่าอาบิบูลาอาบิบูลาคนนี้นะครับยังพอมีจังหวะยึกยักกล้าได้กล้าเสียซึ่งผลงานที่โดดเด่นของเขาก็คือมีส่วนร่วมสองประตูนะครับในนัดที่จีนเอาชนะบาเรน สองศูนย์ และอาบิบูลาคนนี้ก็เป็นผู้เล่นแค่คนเดียวครับที่พอจะป่วนแนวรับของเกาหลีใต้ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดตัวนี้ได้นะครับมิติในเกมรุกของจีนเนี่ยก็จะกลับไปเหลือแค่การโยนบอลตัดแนวหลังเพราะว่าตัวริมเส้นของจีนชุดนี้นะครับไม่ได้มีใครโดดเด่นเลยและแดนกลางเนี่ยก็จ่ายบอลไม่ค่อยแม่นคือเกมรุกของจีนนะครับไม่ใช่สไตล์ individual เลี้ยงกินตัวและไม่ใช่สไตล์เลี้ยงจี้สุดเส้นแต่จะเป็นการถ่ายบอลไปมาในแนวหลังนะครับบางทีเนี่ยก็ส่งให้โกเปิดด้วยซ้ำซึ่งลูกโยนยาวเนี่ยก็ไม่ได้มีความแม่นด้วยส่วนในแดนกลางครับแน่นอนจ่ายบอลขาดขาดเกินๆหรือว่าย้อนหลังเพื่อนก็ยังมีนะฮะฉะนั้นในแมตช์ที่เราจะเจอกับจีนครับมันจะเป็นการตัดสินกันตรงที่ว่าเกมรุกของเราเนี่ยจะสามารถเจาะเกมรับของจีนได้ไหมซึ่งในส่วนของลูกการเบียดแย่งปะทะอันนี้เราน่าจะสู้ด้วยยากครับเพราะขนาดเกาหลีใต้ยังเบียดจีนไม่ลงแต่ถ้าอาศัยความคล่องเข้าสู้เราอาจจะปวดแนวรับของจีนได้ก็คือจะต้องเล่นบอลด้วยสปีดที่เร็วกว่าอาจจะเป็นการทำชิ่งเร็วนะครับหรือไม่ก็กระชากเลี้ยงกินตัวแบบรวดเร็วเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเซตบอลช้านะครับแนวรับของจีนเนี่ยก็จะอ่านตัดจังหวะได้หมดเหมือนที่เขาทำกับบาเรนและเกาหลีสรุปก็คือเราต้องอาศัยจุดเด่นของชุดนี้ครับนั่นก็คือความเร็วและความคล่องในการเจาะแนวรับของจีนส่วนเกมรุกครับถ้าเกิดว่าเราปิดเบอร์สิบของจีนเอาไว้ดีๆนะฮะที่เหลือเนี่ยก็แค่อ่านตัดจังหวะลูกโยนยาวครับผมว่าถ้าเล่นได้ทรงนี้นะครับน่าจะพอสู้ได้ผลการแข่งขันที่ผมคิดไว้นะครับผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะเสมอแต่ถ้าตัวรุกของเราร่างทองนะครับอันนี้เนี่ยเรามีโอกาสชนะสรุปนะครับความหวังของ ยู สิบเจ็ด ในการไปรายการชิงแชมป์โลกผมว่าจริงๆแล้วนะเรามีลุ้นทั้งสามนัดกรณีถ้ามองแบบเลวร้ายสุดๆก็คือเราน่าจะแพ้อุซเบย์โดนซาอุโกงและเสมอจีนนั่นหมายความว่าในกรณีแย่สุดนะครับเราเนี่ยจะมีแค่แต้มเดียวแต่ถ้ามองในแง่ความเป็นไปได้นะครับในนัดเจอกับอุซเบย์เรามีลุ้นเสมออุซเบย์ได้ครับเพราะว่าบอลเด็กมันไม่ได้ขาดอะไรกันขนาดนั้นในนัดเจอกับซาอุถ้าไม่โดนซาอุโกงแบบน่าเกลียดนะครับเรามีลุ้นเสมอหรือว่าชนะซาอุได้เลยในนัดเจอกับจีนครับถ้าเกิดว่าเราเจาะเกมรับของจีนได้นะครับเราก็มีลุ้นชนะจีนได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองในแง่นี้นะฮะเราก็จะมีโอกาสได้ตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด แต้มแต่ถ้าเราได้แต้มน้อยนะครับมันก็ต้องลุ้นเยอะหน่อยเราได้แต้มเยอะมันก็ลุ้นกันน้อยหน่อยซึ่งถ้าเกิดว่าให้ว่ากันตามจริงแล้วนะครับโอกาสที่เราจะไปรายการชิงแชมป์โลกของชุด ยู สิบเจ็ด ไทยชุดนี้นะฮะนั่นก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เอาง่ายๆครับ มันยังฟันธงไม่ได้ฮะ จนกว่าจะเตะแมตช์สุดท้ายจบ เพราะว่า U สิบเจ็ด ชุดนี้นะฮะ ในตอนนี้นะ ไม่ได้มีแค่ดนุพลบุปผาณัฐกิจโพสี ชัยวัฒน์เงินมา หรือว่าปรเมศ ละอองดี แต่เรานะครับยังได้ตัวละครลับเข้ามาเสริม ซึ่งตอนนี้ที่ได้มาแล้วแน่ๆนะครับ ก็จะมี สอง คน คนแรกก็คือไคลอ ลูกครึ่งไทยอังกฤษ ซึ่งไคลอเนี่ยมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเลยนะครับ ซึ่งไคลอเนี่ยเป็นเด็กจาก Academy ของ Nottingham Forest ทำให้ในส่วนของเกมรับในชุดนี้นะครับ เราจะได้เด็กเกรด Academy ยุโรปเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ ซึ่งผมคิดว่า mindset ของไคลอเนี่ยไม่น่าจะกลัวพวกอุซเบซาอุหรือว่าจีน เพียงแต่ว่าเวลาลงสนามจริงนะครับ น้องจะทำได้ดีแค่ไหน เพราะว่าปีนี้เนี่ยน้องเพิ่งจะอายุ สิบสี่ ก็ถือว่าแบกอายุพอสมควรนะครับสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเกมรับ ส่วนในเกมรุกครับ นอกเหนือจาก สาม ตัวจี๊ดเดิมอย่างณัฐกิจ ชัยวัฒน์และปรเมศ เรายังได้ซิลวา เม็กเซส ลูกครึ่งไทยเวลส์นะครับ ซึ่งน้องเนี่ยเล่นในตำแหน่งกองหน้า แต่ผมคิดว่าน้องนะครับน่าจะเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก อันนี้คือดูจากเทปการเล่นของน้องนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ จุดเด่นของซิวาเนี่ยมีทั้งเรื่องความเร็วที่สามารถวิ่งร้อยเมตรด้วยความเร็วแค่ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วินาที และน้องนะครับยังมีทักษะการเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่ว และการจบสกอร์ที่ดี ซึ่งผมมองว่าด้วยเกรดระดับที่แมนยูเซ็นเข้า Academy นะครับ แสดงว่าน้องเนี่ยเป็นคนมีของแน่นอน และการได้ซิวามาช่วยในครั้งนี้นะฮะ ผมมองว่ามันจะทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ทั้งในแง่ของการเปลี่ยนมิติเกมบุก หรือว่าสลับกันลงเล่น เพื่อรักษาความฟิตของเหล่าตัวรุกจี๊ดๆทั้งหลายนะครับ แต่ปัญหาของซิวาเนี่ยก็จะเหมือนไคลอครับ นั่นก็คือปีนี้นะฮะน้องเพิ่งจะอายุ สิบสี่ อ่ะแต่อายุ สิบสี่สำหรับเกมรุกก็ถือว่าจี๊ดได้ ซึ่งการที่ได้ทั้งสองคนนี้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไคลอหรือว่าซิวาแม็กเซสเนี่ย มันจะทำให้การไปซาอุครั้งนี้ของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ ดูจะน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งกำหนดการในรอบชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็จะเตะกันระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายน และนี่ก็คือมุมมองของผมนะฮะ ในมุมมองแบบกลางๆที่ว่าเราเนี่ยอาจจะได้มีลุ้นจนถึงนัดสุดท้าย ส่วนเพื่อนๆนะครับ มีมุมมองว่ายังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ